เรียบร้อยครับ ใส่ครับผม อู้กินเลยครับผม กินเลยครับใส่ปั๊บกินเลยพี่น้อง หัวน้ำใหญ่มากพี่น้องไซโลครับหนักมาก น่าจะเกือบถึงโลหรือไม่ก็โลหนึ่งครับ โลนิดๆเนี่ยโอ้โหหนักมากครับผม โอเคทุกคน โอ้ยสาบานเลยว่าตะกี้ถ้าเป็นโรคหัวใจตายห่าแน่ๆนอนครับ โอ้ย หัวใจจะวายพี่น้อง พอดีผมอะเอาปลาไหลมาแช่น้ำเพราะว่ากลัวมันจะตายครับผม นะเสียดายอยากได้แบบสดๆครับผมว่ากำลังหามิ้มอยู่มันมีแบบพุ่มไม้ที่รออยู่ไงไม่ได้หากลัวว่าจะเสียเวลานานก็เลย เอามาแช่ปุ๊บเห็นรูปปลาไหลตัวเล็กๆหาไม่ได้มาเจอรูนึง แล้วก็ลองเอามือเหย่งลงไปแล้วก็เอาเบ็ดมาใส่ครับ ก็ว่ายังไม่กินหรอกโหล้วงไปปุ๊บมันขึ้นมากัดนิ้วมือผมครับ ตัวสวยอยู่แต่ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ขนาดไหน จุงกระเอาไม่มาบนกลุ่มเนี่ยครับผมสวัสดีทุกคนครับ วันนี้จะไปที่เป็นออกพามาหาผึ้งกับปลาไหลครับผม ลงไปสำรวจข้างล่างครับมันเป็นแอ่งลงไปครับแล้วก็มีน้ำขังเป็นบางที่บางจุดครับ ลงไปครับไปหาตัวผึ้งกินน้ำผึ้งหลวงไม่มีเจอแต่ผึ้งมิ้มตามหารังไม่เจอครับผมแต่ว่าเจอรูปลาไหล2รูนะครับผมรูสวยอยู่นะครับหาแบบผิวเผินเจอ2รู อันนี้ดูแล้วมีน้ำขึ้นน้ำลงผมว่ามีตัวแน่นอนเดี๋ยวเราจะไปใส่กันเลยครับส่วนผึ้งมิ้มเดี๋ยวจะไปหาตามขอบคลองแล้วก็หารูปปลาไหลไปด้วยครับผมคลิปนี้ก็จะหา2อย่างนะครับผมใครเห็นคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับบางพื้นที่บางจุดอาจจะต้องพากเสียงเพราะว่าช่วงนี้เข้าสงกรานต์แล้วเขาเริ่มจะกินเหล้า ฉลองกันแล้วนะครับผมมันจะมีเสียงดนตรีเข้ามาอันตรายมากสำหรับคนทำเพจทำ YouTube นะครับผมไปโอเคเดี๋ยวไปดูเลย ไปครับผม โอเคครับผมมันเป็น หินส่วนมากนะครับบ่อแบบนี้นะครับมันจะอยู่ตามขอบๆแบบนี้เท่านั้นนะครับขอบๆแบบนี้ไม่ค่อยอยู่นะครับผมเพราะมันเป็นหินเจาะรูไม่ค่อยได้ นะครับนอกจากจะมีตัวจริงๆนั่นแหละ นะครับผมอันนี้เจอรูนึงรูเหมือนก็รูเขาใส่ไว้ครับ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรืออันนี้แต่ว่า มันก็ใส่ไว้นั่นแหละแต่นั่นจะใส่นานแล้ว เนี่ยผมดูแล้วรู ผมดูแล้วรูสวยครับรูเบลอเลย แล้วก็มีรูตรงนี้อันหนึ่งน่าจะรูเดียวกันครับผมเดี๋ยวจะใส่ไว้ ไปเดี๋ยวขอ ใส่เหยื่อแป๊บนึงครับเรียบร้อยครับผมเหยื่อเนื้อหมูแดงครับ NPE 100 ปอนด์ผักสีครับ เบ็ดเบอร์10โชกุนครับผม ได้แค่นี้ นะครับผม เอา ใส่ได้ครับอีกโอ้ เอาละโอเค เรียบร้อยครับ โอ้โหลื่น อ่ะอีกรูหนึ่งครับผม นี่เจาะหินอยู่ครับ รูสวยอยู่นี่ครับผม เอาละ รูปลาไหล 100% ครับเพราะว่า นี่แล้วโอ้โหเกลียดทราย <laughs> จะจับมาใส่เบ็ดได้นี่แจ๋วเลย อ่ะโอเคผม โอเค เรียบร้อยครับ ใส่ครับผม อู้กินเลยครับผม กินเลยครับใส่ปั๊บกินเลยพี่น้อง โอ้จ้า ไอตัวนี้โหดจริงครับ อู้หย่อนปั๊บกินปุ๊บเลยครับ เอาละ เรียบร้อยครับผม นี่ ไอ้ยะไอ้ยะ เดี๋ยวผมจะรอแป๊บหนึ่งนะครับให้เชือกมันตึงก่อนครับ แล้วค่อยดึงขึ้นมานะครับผม เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเกินมันขย้อนออกได้ครับ FC แนะนำมานะ ทิ้งสักนาที2 นาทีก็พอแล้ว โอ้กินนะครับผม ไอ้หิวจัดครับ ไปครับผม อ่ะโอเคครับผม ตอนนี้เชือกตึงแล้วนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวดึงขึ้นมาเลยนะครับ โอ้ติดแล้วครับผม ดูเบลเลอร์เลยพี่น้อง ตัวกำลังสวยครับ ยังไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินครับ โอเคหนึ่งแต้มครับผม มาแล้วหนึ่งแต้มมันหมานครับ อ่ะโอเคเรามาตีรังผึ้งกันครับ ตรงนี้รังหนึ่งตรงนู้นรังหนึ่ง ลืมมาถุงใส่ผึ้งมาโอ้รีบเกินพี่น้อง รีบจัด เดี๋ยว ไหนว่าทางไหนดี นะ จุดควันก่อนครับ เอาละ เอาละ โอเค นะ ก่อน ไปครับผม อันนี้รังไม่ใหญ่ครับ ดูหัวน้ำมันจะเป็นยังไง เอาละโอเค ถึงแล้วครับ ต้องเอาควันลงส่งไปก่อนนะ ผมไม่ได้เอาไม้ลงควันมานะครับเพราะว่าต้องรอปลาไหลด้วยเลย ไม่อยากถือมันพลุงพลังครับแต่หามิ้มอย่างเดียวก็จะเอามาด้วยครับ โอ้โห ทุกคน สุดยอดมาก โอ้โห นี่ครับ มาแล้วรังแรกรังใหม่เลยพี่น้อง เพิ่งสร้างครับ เพิ่งจะสร้าง โอ้โห ไม้แกะไม้หักไอ้นี่จะตัดยากนิดนึงครับ เอาละ เอาละ มีเถาวัลย์ไปเกี่ยงด้วยครับ เอาโอ้โหหัวน้ำไหม สุดจุ้มกุ้ม โอ้โหหัวน้ำสุดยอด แต่นิดนึงครับเพราะว่าเถาวัลย์ไปเกี่ยวครับ เถาวัลย์ฝังเข้าไปข้างใน อ่ะนี่นะพี่น้อง ขอ นี่โอ้โหเอาไฟโดน เอานี่อุดครับนี่อุดหัวน้ำตรงไหนที่มันแตกครับ อุดหัวน้ำ อุดอย่างนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปตีอีกรังนึงก่อน เอาตรงนี้นะ เอาละไปอีกรังนึงครับ อ่ะโอเค หาแล้วไม่เจอครับ รังเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ เอ้ารังอยู่ไหนทำไมไม่โดนทุกที โอ้อยู่นู่น โอ้โหไซโลครับผม บอกเลยว่าใหญ่มาก มิ้มไซโลครับ อ่ะโอเค โอ้โหครับ สุดยอดมากรังใหญ่มากดูครับ ใหญ่มากๆเลย อึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวต้องเคลียร์เถาวัลย์ออกก่อนครับ เถาวัลย์พวกนี้แหละจะทำให้น้ำหวานแตก อ่ะเดี๋ยว ตัดทิ้งครับ โอ้โหกิ่งตาเป็นอะไรที่ตัดยากนะครับ ต้องตัดเฉียงนะครับผม ละค่อยๆเข้าครับ ค่อยๆลึกเข้าไปเอาละ ก่อนที่ควันจะหมดครับ เอาละ เอาละขาดแล้วครับ เอาละ ต้องไปเป่าคุ้มคอมือด้วยผม แต่ไม่ชัดขอให้นะพี่น้อง อู้โคตรหนักเลย อู้ เอา บอกควันไปไหน อ๋อนี่ เอาละ โอเค เดี๋ยวขออันนี้แป๊บนึง โอ้ โหน้ำนี้ได้ครึ่งขวดเนี่ยครับเกือบครึ่งขวดครับ โอ้ย โอ้โห หัวน้ำใหญ่มากพี่น้องไซโลครับหนักมาก น่าจะเกือบถึงโลหรือไม่ก็โลหนึ่งครับ โลนิดๆเนี่ยโอ้โหหนักมากครับผม น้ำเต็มทุกอนูครับปิดตาสนิทเลยครับผม แล้วก็ร้อนมากด้วยเดี๋ยวเราเอานี้ไปเก็บนะครับ เดี๋ยวไปดูปลาไหลรูนั้นถ้ายังไม่กินก็ไปหาที่อื่นครับผมเดี๋ยวค่อยมายามตอนกลับครับผมไปเก็บครับผม เอาละครับผมขี่รถมาเจอข้างทางครับ น่าจะเป็นมิ้มสร้างใหม่ครับ นี่ครับผม โอ้ยแต่หัวน้ำหวานใหญ่แน่นอนครับ โอ้ย ไม่ปิดตาครับผม เอาหรือเอาไกลมาเดี๋ยวเอาไกลแป๊บนึงครับ รังใหญ่มากครับไม่แน่ใจว่ารังตัวผู้หรือเปล่าครับ ขอเปิดแป๊บนึงครับ โอ้ยอดครับมันหมานครับผมสามรังนะครับ สามรังแล้ว ตัดไม่ยากครับผมเพราะว่าอยู่กับกิ่งสดครับ โอ้โห แต่ก่อนอื่นรมควันให้มั่นใจก่อนนะครับ ถึงจะตัดได้ครับผม น้ำหวานเกือบเต็มครับ แจ๋วครับผม เอาละตัดมาแล้วครับผม เดี๋ยวเอานี่แป๊บนึง เอาละ โอ้ น้ำหวานเกินรูปครับ ดูครับใหญ่มาก ไปครับผม นี่ครับโอ้โห หัวน้ำโคตรใหญ่เลยทุกคน สุดยอดครับถึงจะไม่เต็มแต่ว่า 99.5% ครับผมอุ้ย น้ำหวานหยุดครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแพ็คครับโอ้สวยครับผม สนอมสนอมสนอมสุดยอดครับ อ่ะโอเคทุกคน โอ้ยสาบานเลยว่าตะกี้ถ้าเป็นโรคหัวใจตายห่าแน่ๆนอนครับ โอ้ย หัวใจจะวายพี่น้อง พอดีผมอ่ะเอาปลาไหลมาแช่น้ำเพราะว่ากลัวมันจะตายครับผม นะเสียดายอยากได้แบบสดๆครับผมว่ากำลังหามิมอยู่มันมีแบบพุ่มไม้ที่รออยู่ไงไม่ได้หากลัวว่าจะเสียเวลานานก็เลย เอามาแช่ปุ๊บเห็นรูปปลาไหลตัวเล็กๆหาไม่ได้มาเจอรูนึง แล้วก็ลองเอามือเหย่งลงไปแล้วก็เอาเบ็ดมาใส่ครับ ก็ว่ายังไม่กินหรอกพอล้วงไปปุ๊บมันขึ้นมากัดนิ้วมือผมครับ ตัวสวยอยู่แต่ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนตอนนี้กินไปแล้วครับผม โอ้ตื่นเต้น โอ้ยใจแทบวายถ้าใครเคยโดนปลาไหลกัดมือนะจะเข้าใจความรู้สึกนี้เลยครับ ตกใจมากเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูครับ สายกำลังวิ่งครับผม เอาครับ ที่แป๊บนึงก็ตึงแล้วนะพี่น้อง นี่ โอ้สุดยอดครับผม กินโหดมาก รูมันไปทางนี้นะตอนผมอันเนี้ย เดี๋ยวนี้ก็วิ่งลงไปข้างล่างครับ โอ้ตกใจหมดเลยพี่น้อง เกือบแล้วนี่เป็นทำเลอย่างเงี้ย เอาละครับเวลาที่รอคอยครับผม ตัวนี้เชือกตึงแล้วนะครับผม ดูว่าจะได้ไหม โอ้ย โอ้ มาแล้วครับผม โอ้ตัวไซส์พอกับตัวแรกเลยครับ มาครับนี่ครับ โอ้มันหมานครับผม2แต้มนะครับผม โอเคอีกหนึ่งรังครับมิ้มครับผม เห็นตอนลงมาดูครับ ตะกี้นี่ครับ หลบอยู่ข้างในนี่ถ้าไม่ลงมาก็ไม่เจอครับ โอ้ ไม่ลงมาไม่เห็นจริงด้วยครับ ไม่ดูหลบครับ หลบไปได้ยังไงครับดูครับ ไม่ลงมาก็ไม่เห็นครับผมว้า โอ้โหดูยูคอน ใหญ่ที่ มายูคอนใหญ่จัง เอาละลมให้เรียบร้อยก่อนครับ โอ้โหสวยมากทุกคน สุดจัดสุดจัด เอาละ เอาละโอเค ตัดนะครับ นี่ กิ่งไหน เอาละ โชคดีอยู่ไม่ได้อยู่กิ่งใหญ่ครับ นี่ โอ้โหเสียงเพลง อู้หัวน้ำไหม อุ้ยสุดยอด ไปครับผม โอ้โหอย่างแจ่มเลยครับผมเดี๋ยวรังนี้ผมจะเอาไปแขวนไว้นะครับ โอเคครับผม แพ็คครับผม ยะผมมาถึงปุ๊บเชือกตึงเลยครับผม ตึงหรือเปล่าไม่รู้ หย่อนๆนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะลอง ดึงดูนะพี่น้อง ตึงไหม ไม่ดึงกลับนะเนี่ยตึงแบบเนี้ยผมว่ามีสิทธิ์หลุดครับ หรือไม่ก็เกาะอย่างอื่น เนี่ยไม่ดึงกลับครับผม นานหลุดครับ นานไงหลุดครับผม เอ๊ะ กินแล้วทำไมไม่ติด อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ ถึงเวลาต้องกลับแล้วครับ ผมไม่ไหวครับโอ้โหอากาศร้อนมากผมนั่งพักประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะเอ้ยไม่ถึงชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็ เดินใต้ต้นไม้เล่นๆเดินกินตะขบครับผม ใครที่ออกหาผึ้งหามิ้มหรือว่าออกไปทำงานข้างนอกนะครับผมก็ พกน้ำไปเยอะๆนะผมเอาน้ำลูบหน้าหรือว่าอยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ ลงไปชุบตัวแก้ผ้าอาบน้ำสักหน่อยครับ ให้ร่างกายมันเย็นอย่าให้มันร้อนเกินนะผม โอ้ร้อนจริงๆร้อนสุดยอดเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็ฝากติดตามไลค์แชร์ครับผมได้ปลาไหล2ตัว ได้มิ้มมัน 4-5 รังครับผมประมาณนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ ได้แต่มิ้มรังสวยๆครับปลาไหลก็ ใสสวยไปครับผมเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับไปละ กลับบ้านนะครับผม